สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผม
ไม่เห็นเราดิ เราอยู่ทางบ้าน
ใกล้แล้วพี่น้อง
อยู่แต่อยู่แต่บีกละพี่ถาม
มา เตรียมตัวครับ เตรียมตัว เดี๋ยวซ้อมงวดสุดท้ายแล้ว เอ๊ะสวัสดีจ้า
จ้า
เป็นไง
โอ้ยน้องเอ้ย
<laughs>
เบิดขึ้นสู่เบิดขึ้นกับแอดมิน
จะเป็นเฮ็ดเส้นแอดมินข้างนอกไอ้
เลิศเยอะอันรอบนี้
เอฟซี ก็เลย
เกินต้านนี่เลยค่ะแต่เข้ากันรับไว้เข้ากันรับคือเข้าแล้วครับพี่น้อง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาเรื่อยๆจ้า
ใบ
โทรศัพท์ค้างแล้วค้างอีก
ไอ้ตอนนี้ก็คือ สวัสดีครับสวัสดีคุณตอนนี้กำลังสิเตรียมตัวนะครับผม อย่า เอ่อผู้ใดสิส่งมาหลอกมาไล่ก็ได้นะครับน้องเอก็ขึ้นนะครับวันนี้ครับ
เฮ้ยมันว่ารู้ได้นั่น
<laughs>
เดี๋ยวโทรมา คนซื้อมาโทรมาซื้อก็มีเด้อ
ปาด สองหมื่นแท้ๆครับประสานโอ้อ่า
โทรศัพท์ค้างพี่น้อง
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ไสตอนนี้
หมื่นหกกว่านี่มั้ง
บ่ว่าไอ้ไอ้คนขอสองร้อยกว่าบ่ยังบ่ทันอนุมัติบ่
สองร้อยสองร้อยกว่า
สามร้อยกว่า
สามร้อยแล้ว
หลายอีหลีครับพี่น้องงวดนี้ครับ
สี่หมื่นเจ็ด
สวัสดีครับสวัสดีแม่น้องออมแอมนะครับผมใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วแล้วก็
สี่หมื่นเจ็ดแล้ว
ทีม ทีมอ่าแม่แจ๋วเพิ่นไอ้ป้าแจ๋วเพิ่นก็มาเนาะครับทีมป้าแจ๋วเพิ่นเพิ่นเตรียมตัวอยู่ในห้องพุ่นเนาะครับเนาะ แล้วก็สิเป็นซ้อมเที่ยสุดท้ายแล้วแล้วก็ จังหน่อยก็แต่งองค์ทรงเครื่องตอนนี้ก็ ว่ามวนๆคือยังไอ้ไอ้เตรียมตัวมาล้ำใหม่
อู้แต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้โชว์หลายอีหลี ผู้ใดห้ามพลาดค่ะห้ามพลาด
ไอ้หลากหลายการแสดงนะครับผมแล้วก็ งวดนี้ถือว่า เขา มันก็ เกิดปัญหาช่วงแรกๆเนาะตอนนี้ก็แก้ปัญหาแล้วก็ พยายาม คิดโชว์ที่ว่า พิเศษอีหลีสำหรับ เอ่อ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่ง สองหมื่น สองหมื่นเลยโอ้
คนสิว่ามาแลกสองหมื่นอยู่ดอกกันพี่น้อง
อ่ารู้สึกว่า ไอ้แม่แอนนี่หัวบ่เคยไอ้ผมบ่เคยหวีอีกเทียบ่มีเวลาหวีเลยพี่น้อง นั่งจออยู่หั่นโอ้
ทำสี่สิบแปดชั่วโมงแล้ว
ไอ้ มาหลายอีหลีครับพี่น้องให้การสนับสนุนใครอีหลีครับงวดนี้ครับรอรอเด้อครับผมปูสาดปูสาดแล้วก็ หาข้าวหาน้ำหากับแก้มไว้ทาเลยเด้อครับพี่น้องโอ้ยขอบคุณดาวสามร้อยดวงครับไผนอนี่เนาะโอ้ยตายตาย ไผนอ ไผนอโอ้ยขอขาขออันซื้อเนี่ยไผได้ดาวโอ้ยขอบคุณเด้อครับผู้ใดให้ดาวครับพี่น้องโอ้
โอ้
คุณเกลอีกแล้วครับขอบคุณครับโอ้ยพี่เกลครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับซื้อเบียร์ล้อเต้นหน้าห้านนะเอ๊ะเอ๊ะมื้อนี้เต้นไว้เฮา จวดลงมาเป็นแต่ได้จวดอยู่ดิ
เต้นจ้าเต้นจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ไว้บ่พี่น้องมีรับกลางอากาศแล้ว
มอม
นอนนอนพุ่นละสองสามชั่วโมงเลย
เมื่อยอีหลีพี่น้องเมื่อย
แต่รอบนี้สู้ช่องกับสู้คือกันค่ะ
เริ่มไลฟ์ โอ้ยขอบคุณดาวสามสิบเจ็ดดวงอ่าเริ่มไล่เริ่มไล่เนี่ยทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับทุ่มครึ่ง
กันเลทนิดนึงค่ะก็รอรอในกลุ่มนั่นแหละ
กะ ก็คือ ก็คือยังบอดแพ้วบอกแหละครับพี่น้องก็คือ ถ้าบ่ทันเห็นขึ้นหรือบ่ทันเห็นหยังเนี่ยก็คือแสดงว่ายังบ่ทันได้ไล่บ่ต้องไปกดหยังมันเลยเด้อครับพี่น้อง
รีเฟซเบิ่งเรื่อยๆ
เออถ้าถ้าอยู่ในหันล่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าเราไปกดหยังหางเทียมมันเป็นกดออกกดหยังไปมันก็ มันเดี๋ยวสิบ่ได้เบิ่งอนุมัติใหม่เพราะว่าคันสิให้มาอนุมัติใหม่เพราะว่า คือทุกผู้ทุกคนก็ยากอยู่นะพี่น้องก็ คนอนุมัตินี่ถ้าแสดงแล้วก็ บ่ได้มาจับโทรศัพท์กันนะพี่น้องก็เลยบ่ได้อันนี้พี่น้องแต่ตอนนี้ก็ลามมาฮอดนี่ของเอเข้ามาบ่ ไอ้ ไอ้นี่นะไอ้
เพจอะ
บ่ได้เพจเอ็น <laughs> ไล
เขาเอ้ยบ่ได้เช็ค
ในเพจเบาเนาะนะขอโทษขออภัยเด้อครับสำหรับผู้ใดที่ทักมาใน
ก็คือระหว่างเราเฮ็ดงานเราสิบ่ได้ออกไปเพจส่วนตัวเลยค่ะก็ต้องเอางานหลักเราไว้ก่อนนะพี่น้องเราก็บ่ได้ไปตรวจอันหม้องหันเนาะ
บ่ไอ้เพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ยช่วงช่วงเริ่มเฮาอนุมัติเฮาเฮ็ดหยังหลายๆอย่าง
ให้เพิ่นทักอันให้ทักเข้าเพจซื้อตั๋วโดยตรงเลยนะคะพี่น้อง
โดยตรงก็ได้ครับเพราะว่า
เราบ่ได้ออกไปจากห้องขายตั๋วเลยค่ะ
มันไปจับเฮาก็บ่ได้โอ้ยขอบคุณดาวสี่ร้อยยี่สิบห้าดวงนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ
มันเข้าทุกวีเลยค่ะพี่น้องมันเต้นดึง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 
ไอ้ แรงมาแรงมาเดึก เดึก เริ่มลดเดึกเดึกเดึก ตีหนึ่งตีสองตีสามเริ่มลด
วีละประมาณสิบสิบห้าคนวีหนึ่ง
บาดนี้ หก เอ่อเช้าขึ้นมาก็เริ่มเช้าเริ่มเช้า
หมดหรือยังจ๊ะ
นั่นไผ
อันนี้ว่ะชุดนี้ว่าวันนี้ พ่อเราให้พ่อหัวนั่น เราต้องมุบมิบไว้สิเราเป็นอะไรน่ะอืมสวยอยู่แล้วไง
รออนุมัติรออนุมัติเข้ากลุ่มบ่ทันได้เข้าบ่ครับใจเย็นเดี๋ยว เร่งอนุมัติอยู่เด้อครับตอนนี้ครับพี่น้อง ซื้อครั้งแรกเพื่อจะดูนักร้องหญิงคนใหม่โอ้ยขอบคุณหลายๆครับรับรองบ่ผิดหวังครับพี่น้อง หาวอดวอด <laughs> เมื่อยเมื่อยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อยกระสูก็ไม่อยากสู้ตับเลย
เดี๋ยวค่อยสิแพนไปเบิ่งจักหน่อย เนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศมื้อนี้ฝนบ่ตกครับพี่น้อง ปุ่นทีมบัดเจ้าครับ เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะ เออ ขอบคุณดาวสี่ร้อยยี่สิบห้าดวงนะครับ บ่ลดอีหลีเด้พี่น้อง
ขึ้นเลยนะจ๊ะ
ส่งลิงก์ซอยเด้อจ้า ข้างบักหลายเลยลิงก์อันเขาข้างตอนนี้
เนื้ออนุมัติบ่
ลิงก์ลิงก์ส่งลิงก์อย่างเดียวเลย
จ้า
ลิงก็ยังค้างเลย
ลิงกับข้างพี่น้อง สุดยอดบอข้างแล้วจ้า <laughs> ข้างแล้ว ใครลิเอาพี่น้อง เดี๋ยวจังใดกะ ต้นไหน โอ้เอาไปไปเอากุญแจกับประเพณให้นะ กุญแจรถไง
โอ้คือฮ้อนที่บัด
ครับพี่น้องเดี๋ยวจังไดไปเตรียมการก่อนนะครับผมจังไดก็เขามาเบิงให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องไป ผมครับ เขาไม่กำลังใจเด้อครับเนี่ยครับนักร้องใหม่
อ๋อ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยด้วยค่ะ นันทิดาค่ะ ช่องนันทิดาชาแนลค่ะ พี่น้อง
โอเคครับไปติดตามเพิ่นเด้อครับพี่น้องแต่ฟังมือแรงผู้ใดซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วครับปูซานาห้านถานะครับ
นะคะ ค่ะ
แม่ต้อยเป็นไงนี่แม่ต้อย
แม่ต้อยระบบค่ะ
<laughs> อีกอึดใจเดียวอีกอึดใจเดียวอีกอึดใจเดียว
ไปไปไปเบิ่งไฟไปขั้วรถค่ะบ่ได้อึดบ่ได้อยากค่ะก็สิเบิ่งได้นักกินเฮา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งแนวกินก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบ้านหน้าคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาเบิ่งอันนี้ก่อน แนวกินพี่น้อง แนวกินเฮา แนวอยากแนวกินเฮาพี่น้อง เนี่ยครับบรรยากาศเนาะนี่ บรรยากาศ การ เตรียมเตรียมพร้อมนะครับเตรียมตัวครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> พูด
ลอยมากวันนี้
พูดแต่เฮ็ดเด็กน้อยบ่ไปไสนั่งสลอเสแหลหน้าเวทีครับพี่น้องเจซีครับผมเอาพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวไว้ อ่าติดตามเนาะครับเนาะผู้ใดซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็เดี๋ยวถ่าเขาชมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันอีกจักหน่อยครับผมทุ่มครึ่งเนาะเขามาให้กำลังใจเด้อครับบ่าวนอนนาก็มื้อนี้แสดงหลายบทหลายบาทนะครับผมหลายคนครับแสดงจังใดก็ ฝากติดตามครับพี่น้องไปมื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับผมสวัสดีครับ